สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับสายเลือดและก็เผ่าพันธุ์ของแชงค์ว่าเขาน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่มีสายเลือดพิเศษ ซึ่งมันทำให้ฟิกาแลนการิงเขานั้นสนใจในแม่ของแชงค์อะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุด มันก็จะมีเรื่องราวที่การิงเขานั้นได้ไปเจอห้าผู้เฒ่าและก็ได้มีการบอกนะว่าเขาเนี่ยได้ไปอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่งในระหว่างที่ทำภารกิจ ซึ่งที่เกาะเกาะนั้นได้มีบางอย่างที่มันคาดไม่ถึง โดยที่ก่อนหน้านี้เราก็จะได้มีการคุยและก็วิเคราะห์กันไปแล้วเนาะมันเนี่ยก็จะมีความเป็นไปได้นะว่าเกาะวาเล่มันอาจจะมีอาวุธโบราณยูเรนัสนั้นอยู่ที่นั่น ซึ่งนั่นก็เลยทำให้กาลิงเขานั้นบอกห้าผู้เฒ่านะว่าที่เกาะวาเล่เนี่ยมันมีสิ่งที่คาดไม่ถึงและท่านผู้ยิ่งใหญ่นั้นต้องพอใจ และนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะที่เรานั้นได้มีการมาคุยและก็วิเคราะห์กันซึ่งมันเนี่ยอาจจะนำพาไปสู่เรื่องราวสายเลือดของแชงค์ที่เขาอาจจะมีเรื่องราวสายเลือดที่ไม่น่าสนใจและเขาเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวสายเลือดและก็เผ่าพันธุ์ที่ไม่พิเศษ ที่มันเป็นเรื่องราวความลับที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยและแบบนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าถ้าเกิดที่กอดวาเล่นั้นมีอาวุธโบราณยูเรนัสอยู่จริงเนี่ยนั่นก็หมายความว่าผู้คนที่อยู่ที่กอดวาเล่พวกเขาเนี่ยก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับอาวุธโบราณยูเรนัสซึ่งมันอาจจะบ่งบอกนะพวกเขาอาจจะมีบางคนที่สืบสายเลือดมาจากเผ่าพันธุ์โบราณอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดผู้คนที่กอดวาเล่เนี่ยก็จะได้มีการเน้นย้ำนะฮะว่าแม่ของพวกแชงแล้วก็แชงพวกเขานั้นมีผมสีแดงอะไรแบบนี้และพวกชาวบ้านเนี่ยก็ได้มีการบอกนะพวกเขาเนี่ยจะช่วยเลี้ยงเด็กในตอนที่พ่อของพวกเขานั้นไม่อยู่ และกาลิงก็บอกนะว่าเขาเนี่ยมาอยู่ที่เกาะแห่งนี้ในตอนที่ทำภารกิจใช่ไหมฮะ เรื่องราวพวกนี้ก็เลยเหมือนกับว่าจะเป็นการตอกย้ำว่าฟิกแลนกาลิงเขานั้นคือพ่อของแชงและก็แชมล็อกที่เกิดขึ้นมาในระหว่างที่กาลิงเขานั้นได้มาทำภารกิจที่กอดวาเล่อะไรแบบนี้ และอนิเมะในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยแล้วนะว่ากาลิงเนี่ยเขานั้นไม่ได้มีผมสีแดงแต่กลับเป็นแม่ของแชงที่มีผมสีแดงนี่ก็เลยทำให้แชงและก็แชมล็อกพวกเขานั้นมีผมสีแดงเหมือนกับแม่ของเขา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแม่ของแชงนั้นมีสายเลือดเผ่าพันธุ์โบราณเนี่ยนั่นก็หมายความว่าแชงและก็แชมล็อกพวกเขาเนี่ยก็จะต้องมีสายเลือดโบราณที่มันไหลเวียนอยู่ในร่างกายและแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจที่กาลิงเนี่ยจะเลือกแม่ของแชงและก็แชมล็อกและทางแชงและก็แชมล็อกถึงได้มีความสามารถและก็พลังที่มันแข็งแกร่งขนาดนี้ และก่อนหน้านี้เราก็จะได้เห็นกันนะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธโบราณเนี่ยมันก็จะมีจุดเชื่อมโยงกับจอยบอยและก็เรื่องราวในอดีตที่เราจะได้เห็นว่าชิเราชิซึ่งเธอนั้นคืออาวุธโบราณโพไซดอนเธอนั้นมีความเกี่ยวข้องและก็เชื่อมโยงนะฮะกับเจ้าหญิงเงือกในอดีตที่มันมีเรื่องราวที่บอกนะว่าจอยบอยในอดีตเนี่ยเขานั้นเคยสัญญากับเจ้าหญิงเงือกเอาไว้ส่วนเรื่องราวพลูตันเราก็จะได้รู้นอมันเนี่ยหลับไหลอยู่ที่ใต้น้ำของประเทศวาโนะซึ่งมันคือสถานที่อยู่ของสายเลือดเหล่าซามูไรที่แข็งแกร่งที่พวกเขานั้นเฝ้ารอจอบอยที่จะกลับมาเพื่อที่พวกเขานั้นจะได้เปิดประเทศและก็ช่วยเหลือจอบอยในตอนนั้น เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะว่าทั้งสองเกาะที่มีอาวุธโบราณอยู่เนี่ยมันมีทั้งความเกี่ยวข้องและก็เชื่อมโยงกับจอยบอยแล้วก็เรื่องราวจากอดีตอะไรแบบนี้ แต่พวกเขาเนี่ยยังมีสายเลือดเฉพาะตัวนั่นคือพวกเขานะฮะมีสายเลือดของมนุษย์เงือกที่แข็งแกร่งมาต่อสู้ใต้น้ำแล้วก็มีสายเลือดของซามูไรที่แข็งแกร่งในตำนานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกอดวาเล่มันมีอาวุธโบราณยูเรนัสอยู่ที่นั่นมันก็จะน่าสนใจนะว่าเหล่าผู้คนที่กอดวาเล่เนี่ยพวกเขาเนี่ยจะมีสายเลือดนักรบโบราณจากอดีตซึ่งเคยต่อสู้ร่วมกับเจ้าบ้านในอดีตและแบบนี้หรือไม่เพราะว่าฟิกาลังกาลิงเขานั้นก็ได้พูดชัดเจนนะว่าเขาได้ชวนให้กอดวาเล่นั้นเข้าร่วมกับรัฐบาลโลกแล้วแต่ว่าพวกเขาเนี่ยกลับปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกับรัฐบาลโลกเพราะฉะนั้นพวกเขานั้นก็น่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างหรือแม้กระทั่งพวกเขาเนี่ยอาจจะเป็นศัตรูรัฐบาลโลกมาแต่อดีตแล้วก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะแม่ของแชงกับแชงและก็แชมล็อกพวกเขาเนี่ยจะมีสายเลือดนักรบโบราณที่เคยต่อสู้ร่วมกับเจ้าบ้านในอดีตอะไรแบบนี้หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งสายเลือดพวกเขาเนี่ยมันอาจจะมีความสามารถและก็พลังพิเศษที่เหมือนกับคิงที่ทำให้มีความสามารถและก็พลังในการต่อสู้ที่มันเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ